อ่าไล่ไปเลย อ่า ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปถ่ายน้ำแข็งตรงนู้นนะ มาตามมา ตามมาเลยนะจ๊ะสตรอเบอรี่ค่ะทู
อ่ะหนู
เขาเรียกว่าน้ำทะลักออก
ชู นี่
อ่าแม่อยู่ตรงนี้นะ ไม่นองก็ พอแล้วพอแล้วตรงไหนก็ได้ ถ่ายภาพไว้ หลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วนะ เราก็มาถ่าย welcome ไป
น่ะ หมวย สองตัวน่ะ ไม่ถ่ายละสองตัว
เอาที่สกีรีสอร์ท
ปั้นอะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็ ขึ้นเรือแล้ว จะ กลับไปที่พัก
หนาวมากอ่ะ
ฟันออกปาก ฟันนะ ฟันออกปาก ฟันออกปาก ดูรอบๆเลยจ้ะ แบนบายแบนไปเรื่อยๆไป วนไป ไปอีก กลับมา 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 อับดุลกลับมา กลับมานี่ กลับมานี่ โอเค ตอนนี้ก็นั่งเรือ บรรยากาศ เดินมา ต้องเดินมา ก็เป็นบรรยากาศของเอ่อเกาะนามินะคะนี่ก็เป็นแม่น้ำ ตอนนี้เราก็นั่งเรือกันมาเรื่อยๆ ก็จะ วันนี้จะไปเล่นสกีต่อ แผนโปรแกรมวันนี้มันเปลี่ยนหมดเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงครึ่งสี่โมงเย็นนะคะสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็ ไปเรื่อยๆ วันนี้ก็จะเป็นเอ่อสกี night night ski เออ ถ้าเล่นหลายคนก็ ก็จะลดราคาไปเรื่อยๆนะ โอเคค่ะนั้นไว้เจอกันที่ เอ่อที่พักอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงร้านเอ่อร้านอะไรไม่รู้ แต่ว่ากินข้าวแล้ว ตอนนี้เขากำลังผัด อันนี้ อันนี้คนผัดนะคะ <laughs> คนผัดเลิศค่ะ
ตอน
นี่
แม่หาแว่นหนูไม่เจอ
อยู่ในนั้นน่ะ นี่เขากำลังผัด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อะไรนะ ผักคาบี้ อันนี้ก็เป็นซุปสาหร่าย กิมจิ
ไอ้หนูแม่ไม่เห็นแว่นเธอ
แล้วก็อะไร ผักแมลง
แม่แม่ไม่เห็นแว่นเธอ
นี่คนผัดเรา สุดยอดอ่ะ อืม แรงเยอะอ่ะ ผัดอร่อยอร่อยนะจ๊ะ ว้าว สุดยอด นี่แล้วนะ